เหตุการณ์เพลิงไหม้ใหญ่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมากับโรงหนังเมเจอร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการส่งต่อข้อมูลถึงเหตุการณ์ว่าอาจจะเกิดจากเรื่องของแก๊สระเบิดหรือไม่ล่าสุดวันนี้ทางคณะวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับก็เตรียมลงพื้นที่ในการตรวจค้นถึงข้อเท็จจริงและสาเหตุที่แท้จริงต่อไปครับ โดยนายสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักการโยธากรุงเทพมหานครได้ลงพื้นที่ตรวจสอบอาคารเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ปิ่นเกล้าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้จนได้รับความเสียหายนะครับจากเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานั้น ซึ่งคุณสุชัชวีร์ก็บอกนะครับว่าสำหรับเพลิงไหม้ครั้งนี้ ยืนยันว่าไม่ใช่เกิดจากแก๊สระเบิดและตามที่มีการส่งข้อมูลผ่านทางโซเชียลก่อนหน้านี้นะครับโดยต้นเพลิงเกิดจากชั้นที่ 3 ของโรงหนัง ซึ่งเกิดไฟลุกไหม้จากฝ้าเพดานแล้วก็เปลวไฟร่วงลงมาติดกับพรมและเก้าอี้ ซึ่งก็ทำให้เกิดการลุกลามอย่างรวดเร็ว เพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับถือว่าส่งผลกระทบโดยตรงต่อโครงสร้างพื้นฐานของอาคารเสาคานและพื้นต่างๆโดยเฉพาะที่ชั้นที่ 2 ถึงชั้นที่ 4 ส่วนชั้นที่ 1 นั้นเป็นชั้นที่รับน้ำหนักนะครับยังไม่มีรายงานเรื่องของความเสียหาย ขณะที่โรงภาพยนตร์ชั้นที่ 4 นั้นได้รับความเสียหายทั้งหมด อย่างไรก็ตามในตัวอาคารที่เกิดเพลิงไหม้นั้นนะครับมีความจำเป็นต้องตรวจสอบจากโครงสร้างอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ